ว้าวน้ำตกลึกลับ เราพบกับชาวประมงภูเขา เห็นเขาไหม เขาหาปลาอยู่ เราจะไม่ไปยุ่งกับเขานะครับ อ่ากันที่นะครับทหาร ดูทิศนะนะ
กูจะพามึงเดินเอง ขั้นแรก วางแผนที่ให้ถูกทิศก่อน ทิศเหนืออยู่ไหนวะ
ว้าว รู้สึกก็ไม่ใส่เสื้อกันหนาวกันนะพวกเหี้ย
ไอ้เหี้ยร้อน
ฮู้เย็นสบาย จัด อาจารย์มอสมาดู ดอกชมพูภูคากันนะครับไหนครับพี่มอสต้นไหนครับ
ไม่มีสักต้น
ไม่ใช่ต้นนี้หรอครับ
นี่ต้นลองกองหรือเปล่า ไม่ใช่
ไหนครับต้นนี้หรือเปล่า <laughs> เงยหน้าดูดิเหี้ย
ไม่รู้ต้นไหน
ต้นไหนครับ ธันวา จนใบร่วงหมดคือ ออกกุมภา <coughs> โอ้ย
จะกุมภาแล้วว่ามีมีนา
อืม นี่โกหก เหี้ยแม่งหลอกกู <laughs> เฮ้ยเราทำโครงการกระเช้าได้นะเพื่อน กระเช้าขึ้นมาดูดอกชมพูภูคาเนี่ย เออ อาจจะมีดราไม่มีดราม่าลูกหาบแน่นอนเพราะไม่มีลูกหาบ นี่คือกับดักของ ชาวเวียดนาม นะ ที่จะมีกลไกในการฟาดหลังนะถ้าเกิดเราเดินไม่ระวังนะฮะ ต้องระวังนะครับเนี่ย คือคุณโดนสองดอกเลยนะคุณเดินมาคุณไม่มอง จิ้มตาเลยนะ ดีที่ว่าวันนี้เรามากับ รบพิเศษนะครับ เรามีการ อ่านเกมไว้หมดแล้ว ก็คือ <laughs> จะลบเลยเหี้ยอะไรคลิปอยู่ ก็พิเศษใส่ไข่สองฟองนะครับ เพราะว่าไม่อิ่ม <laughs> มันมีหนามข้างหน้าอีกต้นนึงครับ เรื่องหนามน้อยๆขาขึ้นหรือเปล่า ก็ตรงนี้ก็คือ อุ้ยเหี้ย เรื่องอะไรเนี่ยเหว คุณพลาดนี่คุณได้เจ็บเลยนั่นเอง มีสติในการถ่ายคลิปวิดีโอนี่คืออันตรายมากนะครับ